พร้อมเพลงตอบกลับหลังจากเจอดราม่าคนไทยสมัยก่อนไม่กินหมูกระทะ เอาจากดราม่าคนยุคอยุธยาไม่กินหมูกระทะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นคนกดเถียงกันในละครบุพเพพรหมลิขิตถือว่าที่มีซื้อกินหมูกระทะกันใน อี พี ที่สอง ซึ่งในโลกออนไลน์ก็มีการถกเถียงกันว่าคนไทยสมัยยุคอยุธยาไม่มีหมูกระทะนะครับ เพราะว่าคนไทยทำแบบในชุดสมัยใหม่ไม่เป็นจำเป็นต้องปลากุ้งในแม่น้ำที่แดกง่ายๆกว่าตั้งแต่ไม่ได้ไม่ค่อยมีและจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อหมูกระทะมาจากพวกเจ้าจะเลี้ยงไว้สมหมูแดดเองหรือก็ไม่คุ้มก็เพราะว่าครอบครัวเดียวกินหมูทั้งตัวก็ไม่หมดจะได้แดกสักยกใหญ่แล้วทั้งก็บอกรองานบุญและสมกับเป็นตัวแม่เลี้ยงคนจำนวนมากพวกแดกหมูก็มีแต่เจ๊กนะครับ ลองคิดง่ายๆก็คิดออกไหมคะว่าอาหารไทยสมัยก่อนจริงๆแล้วมีอะไรที่ทำจากเนื้อหมูบ้างซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านและพร้อมเพลงนั้นผู้ผู้เขียนนิยายเรื่องที่พรหมลิขิตก็ได้นโพสต์ข้อความตักว่าดราม่าเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงที่ละครบุพเพสันนิวาสและภาพแรกของพรหมลิขิตที่ออกอากาศแต่ก็มีฉากที่โดนสังเกตทำให้และปิ้งย่างหมูกระทะโดยก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าเอ๊ะเกรงว่าต่อไปก็จะมีการพูดถึงเนื้อหมูในยุคอยุธยาว่าไม่มีเลยก็จะออกมาบอกไว้ก่อนนะคะว่าในกรุงนี้ยุคนี้อยุธยามีเนื้อหมูขายที่ยานำในไก่และก็ตลาดน้อยเป็นอย่างของจีนสมัยที่นิยมฆ่าและกินเนื้อซึ่งก็เป็นจะเป็นขายทั้งเนื้อหมูและเนื้อไก่เมื่อเป็นเป็ดนะคะที่บันทึกไว้ในพงศาดาที่ในเรื่องของภูมิศาสตร์ในสมัยกรุงอยุธยาและแต่งในเรื่องของไปซื้อหมูที่ตลาดนี้คนจีนจะเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่สมัยไหนยังไม่ได้ชัดเจนแต่สมัยที่สุโขทัยก็ได้มีนำเข้ามาจีนจากเครื่องปั้นดินเผาแล้วทำให้เตาทุเรียงสมัยนั้นพระบรมไตรโลกนาถซึ่งก็เป็นช่วงก่อนหน้าสมัยสมัยนัทราช สองพัน กว่าปีที่มัธมสถาชายที่มหาพระอยุธยาโสโขกราชถีถาซึ่งก็เป็นคนจีนที่คุ้มทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับคนจีนที่เข้ามาเมื่อเข้ามามีพงพันธุ์ชาวจีนที่มีพงพันธุ์ที่จีนและกินเนื้อจึงจะน่าจะนำถูกมาเข้ามาด้วยดังนั้นจึงมีรากฐานที่ได้ว่าเนื้อหมูมีมานานแล้วค่ะแต่ในส่วนของข้อแท้จริงหรือเรื่องอาหารชาวไทยสมัยยุคอยุธยานั้นนิยมกินนั้นก็คือบันทึกของบาทหลวงเล่าไว้ว่า จะนิยมกินปลาโดยเฉพาะหาง่ายๆ เนื้อหมูก็ถือว่าเป็นอาหารยากนะคะ แต่แล้วก็มีสัตว์ใหญ่คนไทยก็ไม่นิยมกินเฉพาะกลัวบาป